สวัสดีค่ะเซลล์ส้มนะคะวันนี้นะคะส้มก็อยู่ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีและส้มก็นำรถเก๋งมารีวิวทั้งหมด6คันด้วยกันนะคะส่วนจะเป็นคันไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก็มาพบกับเจ้าคันแรกเลยนะคะส้มก็ได้นำ Toyota Vios 1.5 TRD Sportivo คันนี้นะคะซึ่งเป็นรถปี 2014 ราคาอยู่ที่ 354,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะคะเริ่มจากโคมไฟด้านหน้านะคะลูกค้าโคมไฟด้านหน้าก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะสวยมากๆเลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยชุดแต่งนะคะรอบคันเป็น TRD Sportivo นะคะลูกค้าฟิล์มเราก็ติดฟิล์มให้ใหม่นะคะลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีมูลค่า 10,000 บาทด้วยกันนะจ๊ะล้อแม็กเป็นแม็ก TRD นะคะลูกค้าแล้วก็มียางใหม่มาให้4เส้นด้วยกันนะคะตัวนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะภายในของรถคันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ปั๊มลาย TRD Sportivo ตรงรุ่นนะคะลูกค้าสวยใหม่ดูดีแน่นอนส่วนฟังก์ชันนะคะก็มีครบนะคะคันนี้มีจอมาให้ด้วยนะลูกค้า ก็มาชมต่ออีกคันหนึ่งนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Mazda นะคะเป็นเจ้า Mazda 2 นะคะ 1.3 High Plus นะคะรถคันนี้นะเป็นรถปี 2019 นะคะราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กสีดำนะคะยางใหม่4เส้นนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะตัวนี้มีไฟเลี้ยว LED ติดมาให้ด้วยที่กระจกข้างนะคะในส่วนของฟิล์มนะส้มก็ติดให้ใหม่รอบคันนะคะลูกค้าเหมือนเดิมเลย มูลค่า 10,000 บาทนะตัวนี้ส้มก็แถมให้นะคะลูกค้า ก็มาต่อในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะคันนี้ก็เป็นรถ Honda Brio นะคะเครื่อง 1.2V ปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะบอกเลยว่า สวยมากๆนะคะเป็นรถอีโคคาร์เครื่อง 1.2 เนาะแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะใครๆก็สามารถจับต้องได้นะคะสภาพภายนอกนะคะลูกค้าสวยใหม่ดูดีมากๆเลยนะคะสีก็เป็นสีเทานะคะหรือสีบอลนั่นเองนะคะลูกค้าไฟหน้านะคะของเขาตาไฟนี่ใหญ่สวยใหม่ดูดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะในส่วนของด้านในนะคะลูกค้าก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าตัวนี้นะสวยใหม่ดูดีแน่นอนนะคะลูกค้าแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ค่ะแล้วก็มาชมต่อในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะก็เป็น Honda City 1.5 SV นะคะ เป็นปี 2014 นะคะ ลูกค้าสีน้ำเงิน ราคาคันนี้นะคะก็อยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสีนะคะก็เป็นสี Limited Edition นะคะ ไม่ใช่การกลับสีมาแต่อย่างใดนะคะ สีเดิมๆนะคะ ลูกค้าสีเดิมจากโรงงานเลยนะจ๊ะ รอบคันนะคะ ลูกค้าก็สวยมากๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็น ไฟเลี้ยว LED นะคะ ลูกค้าแล้วก็ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยใหม่ดูดีพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ยังไงส้มก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้นะ ถือว่าสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็มาดูต่อในรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะคะ Attrage นะคะ เครื่อง 1.2 GLX นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ ลูกค้า ราคานะคะเบาๆเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ เป็นรถราคาประหยัด เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเล็กไว้ใช้งานนะคะ ส้มนะคะก็ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาชมรีวิวรอบคันนะคะจากที่เห็นนะคะก็คือรถคันนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ หรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ ลูกค้าตาไฟนะคะ ตัวนี้ก็สภาพนะคะใหม่ ๆ เลยนะคะ ใสแจ๋วมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนะคะ เป็นไฟ daylight อยู่ด้านข้างนะคะ สวยเด่นเห็นแต่ไกลนะคะ ลูกค้าตอนกลางคืนนี่สว่างมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ รถเก๋งเครื่อง 1.2 นะคะ เป็นแบรนด์ Mitsubishi Attrage นะคะ 1.2 GLX นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาพบกับรีวิวรถคันสุดท้ายของเรานะคะ ก็เป็นแบรนด์ Nissan Note นะคะ เครื่อง 1.2 VL คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัว All New Nissan Note นะ ท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ในรุ่นนะคะ เป็นกุญแจ Keyless Push Start นะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ราคานะก็อยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เริ่มจากโคมไฟด้านหน้านะคะ โคมไฟด้านหน้าก็เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยวติดมาให้ในตัวนะคะ แล้วก็ตัดกับไฟ LED หรือไฟ daylight นั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเป็นรังผึ้งสีดำตัดขอบกับโครเมียมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ ภายในตัวรถนะคะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตัดกับสีเทาถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อหาเซลล์ส้มได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกอกถูกใจกับรถที่ส้มนำมารีวิวในวันนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงนะคะ อย่าลืมติดต่อหาเซลล์ส้มได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็จะมี Facebook YouTube แล้วก็ Line นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จองผ่านช่องทางออนไลน์ 999 บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบ 2. ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์ 3 วันรู้ 3. ส่งไฟแนนซ์ถึงบ้าน ส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทยจองเลย